วันที่ 30 กันยายน 2566 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศให้นายทหารสัญญาบัตรพ้นจากการปฏิบัติหน้าที่นายทหารราชองครักษ์พิเศษ มีใจความว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนราธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายทหารสัญญาบัตรพ้นจากการปฏิบัติหน้าที่นายทหารราชองครักษ์พิเศษ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 15 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 มาตรา 6 มาตรา 7 และมาตรา 11 แห่งพระราชบัญญัติราชองครักษ์พุทธศักราช 2480 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสุรพลพุทธมนต์นายทหารราชองครักษ์พิเศษพ้นจากการปฏิบัติหน้าที่นายทหารราชองครักษ์พิเศษ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 25 กันยายน พ.ศ. 2566 ประกาศณวันที่ 29 กันยายน พ.ศ. 2566 เป็นปีที่ 8 ในรัชกาลปัจจุบัน อย่างไรก็ตามที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา มีมติเห็นชอบตามที่สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเสนอแต่งตั้งบุคคลเป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรี ซึ่งมีชื่อของพลอากาศเอกสุรพลพุทธมนต์โดยมาเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม